อิฐ นี่นะหรือ สัจธรรมชีวิต ไม่มีมิตร และศัตรูที่จีรัง ไม่มีคนรักพูดภาษารักนาทีละคำ เลว ทำใจดำขอให้เติมซ้ำฉันตกต่ำ
หาทุกคนที่นั่งอยู่ หาทุกคนที่นั่งอยู่ เอ้ย หน้าน้ำเต็มจอเลยอะ
ไหน
ยามรวยแฟนก็ให้ดอกไม้
นี่ป้าแหม่มป้าแหม่ม ถ่ายวิดีโอ
เมื่อจนเห็นใจแฟนก็ให้ ก้อนอิฐ
ถ่ายวิดีโอ
นี่นะหรือสัจธรรมชีวิต ไม่มีมิตรและศัตรูที่จีรัง
โอ้ย
ฉันต้องอกหักไม่มีคนรักพูดภาษารักให้เราได้ ฟัง ท้อใจเสียจัง คอยเติมหวัง ฉันมันช่างทรมาน เดี๋ยวพ่อว่าใช้เบอร์สิงครับ
เฮ้ย เอาอันนั้นให้
มาลูกมา